สวัสดีครับ WinWinNovel Channel กลับมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้มากับนิยายเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ 115 รางวัลใหญ่ ในหอคอยเวทมนต์ของเนโครแมนเซอร์ เบลถูกลากออกมาจากบ่อน้ำสีเขียวด้วยมือแห่งนักเวท และสภาพร่างกายของเขาก็กำลังเกิดการต่อต้าน ผ้าคลุมนักเวทที่เขาสวม ถูกน้ำจากบ่อกัดกร่อนอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เบลจึงเปลือยอยู่ ผิวหนังสีเทาที่พับกันอยู่พรุนไปด้วยรู และแม้กระทั่งกระดูกกับเครื่องในก็มองเห็น จากข้างในร่างกายของเขา ระหว่างอวัยวะภายในก็มีเมือกสีเขียวเข้มไหลซึมออกมา เห็นได้ชัดว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา และดูเหมือนว่าเขาจะหลับลึกมาก ดวงตาของเขาถูกกัดเซาะออกไป ทำให้เหลือแค่หลุมดำสองหลุมที่อยู่ตรงตาของเขา แต่สิ่งที่รบกวนมากที่สุดก็คือ สัญญาณของรอยยิ้มที่น่ากลัวที่เขาสวมอยู่บนใบหน้า ที่เหมือนกับกอบลินอย่างแปลกประหลาดของเขา ลิงจ้องมองเบล และเข้าใจในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขากำลังเปลี่ยนเป็นลิส ลิงพูด การเปลี่ยนร่างกายจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาจะตื่นในเร็วๆนี้ เอเลล่าหายใจเข้าลึกๆ ดวงตาของเธอแสดงให้เห็นถึงความตกใจและความรังเกียจ และเธอก็เงียบไปครึ่งวินาทีจากนั้น เธอก็ชี้คทาของเธอไปที่เบลและพูดว่า กักขังมานา กักขังมานา ไม่มีเลเวล ไม่เสียมานา ผล ผนึกมานาในร่างของเป้าหมายที่โดนสะกดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ปิดกั้นความสามารถของฝ่ายตรงข้ามในการร่ายเวท หมายเหตุ ผลของเวทมนต์ทรงพลังมากๆ แต่มันก็ต้องร่ายในตอนที่เป้าหมายอยู่ในสภาพที่ไร้การต่อต้านเท่านั้น ตอนนี้เบลกำลังหมดสติอยู่ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาไม่สามารถต่อต้านได้ พอร่ายเวทกักขังมานาได้สำเร็จ เบลก็จะคุกคามพวกเขาไม่ได้ ต่อให้เขาตื่นขึ้นมาก็ตาม เนโครแมนเซอร์เชดได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง เขาถูกโจมตีด้วยการร่ายเวทที่ทรงพลัง และไฟวิญญาณของเขาก็แทบจะดับไป ดังนั้นตอนนี้เขาจึงหมดสภาพอย่างสมบูรณ์ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะร่ายเวทมนต์อีกครั้ง เขามีชีวิตอยู่ก็โชคดีแล้ว ในที่สุด ลิงกับเอเลล่าก็ได้พักหายใจ และรู้สึกว่าพวกเขาทั้งคู่ปลอดภัยอย่างแท้จริงสักที พวกเขาทั้งคู่มองหน้ากันและสังเกตเห็นว่าอาการบาดเจ็บของอีกฝ่ายรุนแรงแค่ไหน โดยเฉพาะลิงที่ดูเหมือนว่าจะมีขาข้างหนึ่งอยู่ในหลุมศพเรียบร้อยแล้ว มีแผลถูกฟันลึกบนขาของเขา ใบหน้าของเขาซีดเผือก จมูกของเขาและปากของเขาเลือดออก และมือกับขาของเขาก็กำลังสั่นอย่างรุนแรงจากพิษของยามานา ตอนนี้ทุกๆอย่างจบสิ้นลงแล้ว เขาหยุดฝืนตัวเองและฟุบลงกับพื้น จากนั้นลิงก็ตระหนักได้ว่าเขาอ่อนแอมาก จนเขาไม่สามารถลุกขึ้นมานั่งได้ด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงปล่อยตัวเองนอนแผ่หลา ดูเหมือนว่าพิษในยามานาจะทรงพลังกว่าที่เขาคิดเอาไว้ เอเลล่าสภาพดีกว่าลิงมาก เธอแค่อ่อนแอ เพราะเธอใช้เวทมนต์วิญญาณลับกับลิงเมื่อก่อนหน้านี้ พอเธอเห็นลิงทรุดลง เธอก็รีบไปหาเขา จากนั้นก็เอาขวดยาสีเขียวอ่อนออกมาแล้วยื่นมันให้กับลิง นี่คือยาถอนพิษระดับกลาง ดื่มซะ มันจะช่วยชีวิตของเธอได้ในตอนนี้ แต่เธอต้องพักผ่อนอย่างน้อย10 วัน ถึงจะสามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ และเธอต้องไม่ใช้เวทมนต์ในช่วงนี้ด้วย ไม่อย่างนั้นจะมีผลตกค้างจากพิษเลือดเหลืออยู่อย่างถาวร ขณะที่เธอพูด เธอก็เริ่มทำความสะอาดบาดแผลให้กับลิง บาดแผลเป็นฝีมือของกรงเล็บของกองทัพอันเดด เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่แค่บาดแผลจากภายนอกเท่านั้น แต่ลิงยังติดพิษจากอันเดดด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงแม้ว่าลิงจะได้รับบาดเจ็บไม่ถึง5 นาที แต่มันก็เริ่มเป็นหนองและบวมแล้ว แถมยังมีหนองสีเขียวไหลออกมาจากมันด้วย ถ้าบาดแผลไม่ได้รับการดูแลทันท่วงที พอตัดสินจากสภาพร่างกายที่อ่อนแอของลิงแล้ว มันก็อาจจะอันตรายถึงชีวิต พอเห็นบาดแผลที่น่ากลัวบนขาของเขา ดวงตาของเอเลล่าก็เริ่มมีน้ำตาไหลออกมา เธอนั่งบนพื้นและพยุงลิงขึ้นมาในอ้อมแขนของเธอ จากนั้นก็เอาขวดคริสตัลสีขาวออกมา ลิงพิจารณาดูแล้วเห็นขวดคริสตัลที่เต็มไปด้วยของเหลวเหมือนเจลโปร่งแสง ของเหลวข้างในมีออร่าศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์แผ่ออกมา นั่นน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอครับ เอเลล่า ลิงถามเอเลล่าเบาๆ ใช่แล้ว ฉันเอาติดตัวมาด้วย เพื่อจัดการกับเวทมนต์แห่งความมืด และตอนนี้มันก็มีประโยชน์จริงๆ ทนหน่อยนะลิง มันค่อนข้างเจ็บเลยล่ะ เอเลล่าตอบลิง จากนั้นเธอก็เปิดจุกขวด และเทน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างช้าๆบนแผลที่ขาของลิง มีเสียงซู่เบาๆในจุดที่น้ำศักดิ์สิทธิ์สัมผัสกับแผลลิง เห็นแสงสีขาวแผ่ออกมาจากบาดแผล และแก๊สสีเขียวก็คายออกมาจากมันเช่นกัน มีกลิ่นเหม็นฟุ้งออกมาถึงจมูกของลิง และในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวดอย่างเหลือเชื่อ มันรู้สึกราวกับว่ามีใครบางคนแทงขาของเขาด้วยมีด จากนั้นก็บิดมันและดันให้ลึกเข้าไปในเนื้อสดๆของเขา แม้ว่าร่างทั้งร่างของเขาจะชาจากพิษของยามานา แต่ความเจ็บปวดก็สามารถทิ่มแทงเข้ามาได้ และครอบงำความรู้สึกทั้งหมดของเขา ตอนนี้ร่างกายของเขาสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ และเขาก็กำลังจะปล่อยเสียงกรีดร้องออกมา มันเจ็บเหมือนกับอยู่ในนรกเลยวะ ลิงคิด แต่ลิงยังเก็บเสียงกรีดร้องเอาไว้ได้ เพราะความเจ็บปวดอย่างรุนแรงได้รับการบรรเทาอย่างมากจากเอเลล่าที่กำลังโอบเขาเอาไว้ในอ้อมอกของเธอ และปลอบประโลมเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของลิง หลังจากผ่านไปประมาณ10วินาที ความเจ็บปวดที่ขาของเขาก็หายไปอย่างช้าๆ เอเลล่ากอดเขาเอาไว้ในอ้อมแขนของเธออยู่พักใหญ่ โดยที่มือข้างหนึ่งกำลังลูบหลังของเขาอย่างอ่อนโยน มันรู้สึกสงบอย่างเหลือเชื่อ ลิงได้กลิ่นหอมอ่อนๆฟุ้งออกมาจากเอเลล่า และมันก็สงบมากจนทำให้ความรู้สึกเหมือนกับมีมือเล็กๆมาหยิบความเจ็บปวดบนขาของเขาขึ้นมา และโยนมันออกไปให้ห่างจากเขา ปราชญ์ผู้หนึ่งเคยพูดเอาไว้ว่า สถานที่ที่สบายที่สุดในโลก คือเนินอกของผู้หญิง ฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แต่ตอนนี้ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะ ลิงคิดในหัว ลิงไม่มีปัญหาอะไร ถ้าให้อยู่ในสภาพแบบนี้อีกนานสักหน่อย หลังจากผ่านไปพักใหญ่ๆ เอเลล่าก็ถามอย่างอ่อนโยน ตอนนี้เธอรู้สึกอย่างไรบ้างลิง เออ ตอนนี้ ผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้วครับ เอเลล่า ลิงพูดพึมพำ ในตอนที่ลิงพูด เอเลล่าก็ผลักเขาออกจากอ้อมกอดอันอ่อนโยนในทันที พูดตามตรง ลิงยังปรารถนาสัมผัสอันอ่อนโยนนั้น และคงจะรักที่ได้สัมผัสมันนานอีกสักหน่อย ใบหน้าของเอเลล่าแดงระเรื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่หลังจากที่มอบวิญญาณให้ลิง เธอก็รู้สึกว่าในตอนนี้วิญญาณของพวกเขาผสมผสานเข้าด้วยกัน และนั่นก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถเก็บความลับระหว่างกันได้ ตอนนี้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และมันก็ทำให้เธอสับสน จากนั้น เอเลล่าก็ตรวจสอบบาดแผลของลิงอีกครั้ง ตอนนี้มันน่าจะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เอเลล่าพูดด้วยความโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด ผมรู้สึกว่า พละกำลังของผมจะฟื้นมาบ้างแล้ว ผมคิดว่า ตอนนี้ผมสามารถยืนขึ้นได้แล้วล่ะ เอเลล่า จากนั้น ลิงก็ขยับแขนของเขาเป็นการทดสอบ และพบว่าความรู้สึกอ่อนแอในร่างกายค่อยๆบรรเทาลงแล้ว ดูเหมือนว่า ตัวการหลักที่ทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแอ จะไม่ใช่พิษจากยามานา แต่เป็นพิษตกค้างจากบาดแผลที่เป็นฝีมือของพวกกองทัพอันเดดแน่นอน ลิงคิดไม่ถึงว่า พิษจากอันเดดจะรุนแรงขนาดนี้ มันถือว่าเป็นโชคของเขา ที่เอเลล่าเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาด้วย ไม่อย่างนั้นแล้ว ตอนนี้ เขาก็คงจะตัวเย็นเหมือนพื้นอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง ลิงก็ลุกขึ้นด้วยความช่วยเหลือของเอเลล่า จากนั้นเขาก็ตรวจสอบรอบๆภายในของหอคอยเวทมนต์ ช่างเป็นหอคอยเวทมนต์ที่หยาบอะไรอย่างนี้ โครงสร้างทั้งหมดก็มีแค่ห้องโถงใหญ่ๆห้องหนึ่งเท่านั้น ถึงแม้ว่า วัสดุเวทมนต์ที่มีจะมีเยอะมากก็ตามเถอะ ลิงพูดหลังจากที่สังเกตหอคอย วัสดุเวทมนต์พวกนี้ถูกพบในผนึกเวทมนต์ มีมิทริส เซเลสไทต์และหินมีค่าอื่นๆ แถมยังมีกระดูก ขน และหนังจากสัตว์เวทมนต์มากมายอีกด้วย และสิ่งที่ทำให้ลิงตื่นเต้นที่สุดในบรรดาทั้งหมดก็คือทอเรียม เหมือนกับมินทริส ทอเรียมเองก็เป็นโลหะที่เป็นสื่อนำมานาเช่นกัน และมันก็มีลักษณะเหมือนเงินด้วย ความแตกต่างที่สังเกตได้มากที่สุดระหว่างแร่สองชนิดคือ พื้นผิวที่เป็นเงาวาว ของทอเรียม ซึ่งมันเปล่งประกายสีเงินเหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้า ทอเรียมเป็นสื่อนำมานาได้ดีกว่ามินทริล ถึง10เท่า ถ้าพูดในแง่ของการนำไฟฟ้า มินทริลก็เทียบเท่ากับแกรไฟต์หรือว่าตะกั่วดำ ขณะที่ทอเรียม ก็เปรียบเทียบได้กับคอปเปอร์หรือว่าทองแดง มิทริสเป็นธาตุซึ่งเป็นสื่อนำมานาที่ใช้กันทั่วไปในทวีปฟิลูแมน และใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายอุปกรณ์เวทมนต์ระดับต่ำ แต่ ในด้านของทอเรียมนั้น ตอนนี้มันเริ่มเป็นที่นิยม เนื่องจากคุณภาพสูงของมัน ในความเป็นจริง วัสดุเวทมนต์เลเวล 4 หรือสูงกว่าในตอนนี้ก็ต้องใช้ทอเรียมเป็นแกนกลางของมัน ราคาของทอเรียมเองก็แพงกว่ามิทริสถึง10เท่า ทอเรียม1ออนซ์น่าจะมี ราคาประมาณ 3,000 เหรียญทอง จากนั้น ลิงก็ตรวจสอบทั้งหอคอย และสุดท้ายก็ได้รับทอเรียมมาทั้งหมด 4.5 ออนซ์ จากแกนกลางของผนึกเวทมนต์ ทอเรียมพวกนี้ถูกดึงออกมาเป็นด้าย ซึ่งบางพอๆกับเส้นผมของมนุษย์ และจากนั้น พวกมันก็ถูกมัดเข้าด้วยกัน จนเป็นทอเรียมก้อนเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่โป้ง นอกจากทอเรียมแล้ว ยังมีมิทริสอีก 11 ปอนด์ และมีเครื่องประดับชิ้นเล็กๆและของสะสมอื่นๆนอกเหนือจากนั้นอีก โดยรวมแล้ว เอเลล่าได้ประเมินราคาของที่พวกเขาเก็บมาทั้งหมดได้อย่างน้อย 40,000 เหรียญทอง สำหรับลิง นี่นับว่าเป็นโชคหล่นทับ อย่างไรก็ตาม สำหรับเอเลล่าแล้ว มันไม่ใช่จำนวนที่น่าประทับใจขนาดนั้น เนโครแมนเซอร์คนนี้จนน่าดูเลย สำหรับนักเวทเลเวล 5 นะ เธอพูด เธอไม่สนใจของที่เก็บมา ดังนั้นเธอจึงรวมพวกมันเป็นกองเดียว แล้วผลักพวกมันไปทางลิง ลิง เธอเอาไปหมดนั่นแหละ คิดซะว่ามันเป็นรางวัลสำหรับเธอในการตามสืบเบลแล้วกันนะ เอเลล่าพูด ถ้าเป็นคนอื่นแล้ว ลิงคงจะคัดค้านให้แบ่งเท่าๆกัน แต่แก่เอเลล่านั้น เขาเข้าใจได้อย่างง่ายดาย และรับเจตนาดีของเธอ ในเมื่อเธอไม่ต้องการสมบัติพวกนี้ และยังตั้งใจจะมอบเหรียญทองให้เขาเพื่อเป็นรางวัลในการช่วยเหลือเธอแล้ว ลิงก็ยินดีรับมัน ยังไงซะ ตอนนี้เขาก็มีเงินแค่300เหรียญทอง และเงินจำนวนเท่านั้นสำหรับนักเวทแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ไม่เพียงพอสำหรับอะไรเลยสักอย่าง เขารู้ว่าการเก็บของพวกนี้จะมีประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับเขา จากนั้นเขาก็เก็บของทั้งหมดเข้าไปในจี้เก็บของอย่างมีความสุข ตอนนี้เรี่ยวแรงของลิงฟื้นขึ้นมามากแล้ว เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และมานาของเขาก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาจนถึงระดับ100แต้ม ส่วนผลข้างเคียงจากยามานาก็ไม่ได้ร้ายแรงเหมือนที่เอเลล่ากลัว แต่นี่ไม่ใช่เรื่องตลก เพื่ออนาคตของเขาแล้ว ลิงตัดสินใจที่จะใช้เวทมนต์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในช่วง10วันหลังจากนี้ ในเวลานั้น เบลที่กำลังนอนนิ่งอยู่บนพื้น ก็เริ่มขยับ น้ำเสียงของเขาดังออกมาจากลำคอของเขา หลังจากนั้นก็มีของเหลวสีเขียวเหม็นมากไหลออกมาด้วย และหัวของเขาก็เริ่มส่ายไปรอบๆ ขณะที่แขนขาของเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เบลกำลังจะตื่นแล้ว เอเลล่า ลิงพูดขณะที่จ้องไปที่เบล ครับ และจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุด และเรามาพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ